เอาครับ ได้นะครับ เดี๋ยว ลองไปชั่งดู ตัดเลย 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 นั่นแหละ มาแต่หัวค่ำเลยครับ วันนี้ ทุ่มกว่า ก็สวัสดียามเย็นครับ วันนี้พบกับ ช่องเหยื่อเบา fishing thailand อีกแล้วนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าโหนกนะครับวันนี้ก็มา ซ้ำหมายเดิมนะครับ ตำบลนาสิงห์อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็มาซ้ำ อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ปลาค่อนข้างดีนะครับสำหรับงานตกปลาสวายนะครับ โอเคครับก็วันนี้ก็เป็นงานกลางคืนอีกแล้วนะครับมาวันนี้ก็มาสองคนกับน้องเปียวนะครับน้องเปียวโอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามชมครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ <coughs> เป็นงานหน้าดิน ซะส่วนใหญ่นะครับปีทุ่นลอยไปสองคันนะครับ ก็เป็นหมายเดิมนะครับ ที่น่า จับตามองนะครับสำหรับหมายนี้ สวายสายสวยๆนะครับสำหรับ หมายนี้ ก็วันนี้ก็มา วันหยุดนะครับ ยามเย็น ก็ช่วงโมงนี้ก็ปลาจะกิน กลางคืนครับ กลางวันไม่ค่อยมีตัวขึ้นครับ ตอนนี้ปลาเริ่มเคี้ยวๆหน่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาลุ้นงานกลางคืนดูนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร ครับโอเคครับ โปรดติดตามรับชมครับ เอาครับ
นี่จ้ะ ใส่ดีไหมครับ
เดี๋ยว นั่งเพลินๆเลย มีสองทุ่มครับเปล่านะ แบบนี้ นึกว่าเละ
สายสวยครับตัวนี้ นั่งเพลินๆครับ ลอกออกยาว
ขึ้นมาหยุดพอดี ยังไม่เล็ก หยุด
จะออกไม่ออก ครับตัวนี้ครับได้ตึงมือครับตัวนี้ สวยครับ เอาทุนมา โอเคไม่เป็นไร ผมตักปะ
ช้อนด้วยตักด้วย ช้อนด้วยตักด้วย กล้อง โยนกล้องไปช้อนแล้วครับ โอ้10 กว่านะครับตัวนี้
บวกแน่นอน
เกือบยี่ครับตัวนี้น่าจะเกือบยี่ครับ ขึ้นเลยจับหางขึ้นไปเลย จับหางขึ้นไปเลย คุณติดปะ ตัดเลยตัด ดูดิติดปะ
ของใครของพี่
เออของพี่เนี่ย นู่น ดูดิ ติดฝาครับตัวนี้ติดฝาบัวติดฝาไม่รู้ติดอะไรนะครับเดี๋ยว ลองไปชั่งดู
ตัดนี่
ตัดเลยตัดเลย นั่นแหละ มาตัวหัวค่ำเลยครับวันนี้ ทุ่มฟ้า เห็นหน้าแล้วครับ ลากแป๊ดแป๊ดมาถึงหยุดครับ ครับตัวนี้ก็ตีตะกร้อวิ่งทิ้งยาวเช่นเดิมครับ หัวเชื้อไอคิวดำ อุ้ย
นี่เฮ้ยไปเจ็บเหมือนกันนี่หว่า
กัดเดินออกครับ สายสวยครับตัวนี้โอเค เดี๋ยว เอาปลาขึ้นก่อน ครับแต้มแรกก็กินไปประมาณทุ่มครึ่งครับ เริ่ม ถือว่ากินไวครับวันนี้ค่ำคืนนี้ ก็ไอคิวดำทำงานแล้วนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็เดี๋ยวเรารอลุ้นสักครึ่งคืนนะครับดูว่าจะมีสักกี่แต้มครับ โอเคครับเดี๋ยวตามต่อครับ เดี๋ยวเข้าไปนู้น ไม่ยอม หมดเลย
ตัวนี้แรงเยอะจริงๆ
หมดไม่ยอม ไม่วะ กล้องช้อนเนี่ย กล้องมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวพร้อมละเร็ว ยอมแล้วยอมแล้ว ตะวกแช่ไปเลย
สวยครับตรงนี้
ใช่สวย20มีแน่ตรงนี้
20มีแน่
โดนแล้วไปแล้วเฮ้ยจะไม่ให้ไป เดี๋ยวเอาเลย โดน ไป
ร้อย
หมดอย่างนี้ เออ
20 กว่าวะพี่
จับหางได้ไหม จับหางเลย อย่างนั้นนะเอาอันนี้จะคุกคอ ไม่ใช่สะโพก สะโพกเนี่ยซ้อนไปเลย ซ้อนมันเหนื่อยแล้วล่ะ ร้อยห่างมาเลย ร้อยห่าง เนี่ย เห็นปะ ร้อยหัวไม่ได้แล้วมันพัน อ่ะลองร้อยหัวก็ได้ จุ่มลงไปมันใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ เข้าหัวปะ โอเค โอ้20 กว่าตรงนี้ 20 กว่า ขึ้นไป เดี๋ยว พันอะไรวะ
หมดเลย
ไปเลย ขึ้นมา ขึ้นมาให้ได้ป่ะ ขึ้นมาเลย ไหวปะ ไหวปะไม่ไหว โอเค ขึ้นมาเลย โอ้ยสุดยอดตัวนี้ 20 โลกว่า20แน่
20มีแน่ครับตัวนี้
20 มีแน่ครับโอเคครับเดี๋ยวตัดภาพก่อนครับ ครับ แต้มที่สองตัวนี้น่าจะ20 โลได้ครับตัวนี้ อื้อเลยครับอดอย่างเดียวเลยครับ ครับอ๋อตอนนี้ก็2 แต้มแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวตามต่อครับ ครับตอนนี้ก็กี่ทุ่มแล้ว3 ทุ่มได้
สามทุ่มครึ่ง
ตอนนี้ก็3 ทุ่มครึ่งแล้วครับ ตัวเมื่อกี้ก็กิน3 ทุ่มนิด ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ ตอนนี้หลบฝนอยู่นะครับเนี่ยอยู่ในร่มครับ เป็นเรื่องแล้วครับ เดี๋ยว รอฝนหยุด อาจจะมีลุ้นนะครับ โอเคตามต่อครับ ครับตัวเมื่อกี้ก็หลุดไปแล้ว1 แต้มนะครับพอดีเข้าผักบุ้งครับมุดเข้าไปในผักบุ้งครับ ก็เหมือนไปปลดปากปลาเลยนะ โอเคครับไม่เป็นไรครับยังไงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับวันนี้กินเรื่อย กินดุดันอยู่นะครับสำหรับผลงานของหัวเชื้อเขี้ยวดำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตามต่ออีกสักพักนะครับ โอเคครับ ไม่อยู่ แข็งก็ด้วย แต่บังคับ รอกันมั้ง โอเค แบบแน่นๆ แค่นี้ กินมุมปากครับนิดเดียว จะหลุดอยู่แล้วครับเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ที่หลุดก็ น่าจะสุกดี น่าจะประมาณ8-9 โลครับสำหรับแต้มนี้ โอเคครับตามต่อ ครับก็สรุปผลงานวันนี้ก็ได้3 แต้มนะครับหลุดไป1นะครับเดี๋ยวเรากำลังเดินทางกลับนะครับเอาปลาไปขายที่ตลาดอ่างทองนะครับโอเคครับ
นี่ครับเอาปลามาขาย
มาดูว่าช่างครับพี่ นี่ดูทางนี้ทางนี้หนูทางนี้ดูทางนี้ 44กับ42นะ
ครับผม
กิโลตอนนั้นมันไม่มันล่น หลุดไปแทบเลย
ครับสำหรับมือใหม่นะครับการตกปลาสวายนะครับเรา ไม่ควรเปลี่ยนเหยื่อบ่อยนะครับสำหรับหมายธรรมชาติแบบนี้นะครับปลาใหญ่นะครับเป็นปลาที่ค่อนข้างระแวงนะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆปลาก็จะ เข้าช้านะครับ ประมาณว่าถ้าเราคิดว่า ปลาเล็กกวนหรืออะไรเราเช็คแค่คันเดียวครับที่เหลือเราก็ ปล่อยไว้เลยนะครับ ฝ่าจะเข้ามาใช้เวลานานนะครับสำหรับปลาใหญ่นะครับ ครับก็เมื่อกี้ก็นำปลาไปขายได้เท่าไหร่นะ
2 โล
42 โลนะครับ ก็พอได้ค่าเหยื่อค่าอะไรนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็น งานกลางคืนครึ่งคืนกว่าๆครับตีหนึ่งตีสอง ตีสองออกจากหมายนะครับ พอดีมีภารกิจก็เลยกลับไวหน่อย ครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่า กินดุดันนะครับสำหรับเหยื่อของเรานะครับ สำหรับงานตกปลาสวายนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการตกปลาสวายนะครับก็ เข้ามาชมในช่องนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เราก็จะพยายามหาสาระและความบันเทิงให้ เข้าปนไปนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอฝากช่องเหยื่อเบา fishing thailand ไว้ด้วยครับโอเคครับผมนาโนครับ น้องเปียวครับโอเค ครับ ทิ้งท้ายไว้ด้วย นี่ครับหัวเชื้อค่ายเหยื่อเบานะครับสำหรับนานาที่ สอบถาม กันเข้ามานะครับก็สำหรับงานปลาสวายใช้งานได้ผล 100% ครับ สำหรับนานาที่จะ หาช่องทางสั่งก็คือช่องทางทางเพจ เหยื่อเบา fishing thailand ได้เลยนะครับผมมีรองรับตลอด